เราจะพาคนดูมาทำบุญด้วยกันนะคะ มาขอพรหลวงพ่อแมวแอปเปิลค่ะ ทุกคนสาธุค่ะสาธุ ออกจากวัดแล้วทำบาปเหมือนเดิมนะคะ เธอจำเขาได้ไหม มึงใคร เธออย่าหนีเขา เธอลืมเขาแล้วเหรอ เมื่อวานไง เขาเสียใจนะ เหมือนกูพิมพ์มาคนเดียวเลยนะคะ มันก็คือไม่ตอบอะไรกูเลยสักรูปแป้นพิมพ์หานะคะ มึงใครยังไงเธอลืมเขาแล้วเหรอ ที่เราเป็นแฟนกัน เธอลืมแล้วเหรอ เขาเสียใจนะ เราชื่ออะไร โบ๊ทดูนะคะนี่กูเดามั่วจากที่มันตั้งกูนะคะ คนหรือเปล่าทำไมเธอพูดแบบนี้เสียใจมากนี่แฟนคลับกูตามมาทุกที่เลยนะคะเดี๋ยวนี้นะคะไม่ต้องคนมาหารูปเราค่ะรู้นะคะว่าสวยว่าไม่ต้องตามมาหากันเลยค่ะ ลูกเราเธอต้องรับผิดชอบนะ ลูกของเราเธอจะไม่รับผิดชอบหรอกนี่นะคะบางทีนี่มันก็บอกว่าแบบนัดตัวแล้วมันก็แอดกูมานะคะสงสัยแม่ตามนะคะ เรามาทำบุญด้วยกันนะคะ คนดูเราก็ไม่ได้เข้าวัดมานานมากเลยค่ะ เราก็เลยมาเข้าวัดใน Roblox แทนนะคะไม่เป็นไรค่ะทุกยังไงแต่ก็ทำไม่ได้เหมือนเดิมนะคะฟังพระสวดกันนะคะทุกคนหลับปูนค่ะขอให้พรด้วยนะคะ